มะนาวบ่าวต้อยจะไปบีบที่โรงงานนะครับผมพี่น้อง ถ้าบีบตอนนี้มันจะ หอม เฮ็ดให้ลาบเป็ดเฮาเพิ่น อยู่ได้บ่โดน มะนาวบ่าวต้อยจะไปบีบที่โรงงานนะครับผมพี่น้อง ถ้าบีบตอนนี้มันจะ ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัวพี่น้อง พริกซอย ผักชีใบเลื่อยต้นตาหอม มะนาว อันนี้ผักแกมครับผม ครับ ก่อนเราจะทานเราค่อยบีบมะนาวใส่นะครับ เพราะว่ากว่าจะเดินทางไปถึงที่โรงงานนะครับเนาะ ใส่น้ำปลา ขอบคุณนะครับที่รับชม คลิปให้บ่าวต้อยครับผมลาบเป็ด ซอยไว้พี่น้อง ผัก ใส่ไปเลยพี่น้อง ทานบ่ครับน่าทานบ่ พริกซอย ผักชีใบเลื่อยต้นตาหอม มะนาว อันนี้ผักแกมครับผม วัตถุดิบลาบเป็ดครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวต้อยลาบเป็ด มีหอมแดง หอม แล้วเราก็คนเลคนเลเข้ากันนะครับ ทานบ่ครับน่าทานบ่ แล้วเราก็คนนี้คนนี้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่พริกป่นนะครับ เพิ่มสีสัน มะนาวบ่าวต้อยจะไปบีบที่โรงงานนะครับผมพี่น้อง ถ้าบีบตอนนี้มันจะ ลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ด วันนี้บ่าวต้อยจะ หอมกระเทียมที่หอมพริกที่เรา วัตถุดิบลาบเป็ดครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวต้อยลาบเป็ด มีหอมแดง สีสัน แล้วก็ใส่พริกป่นนะครับ เพิ่มสีสัน ลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ด วันนี้บ่าวต้อยจะ วัตถุดิบลาบเป็ดครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวต้อยลาบเป็ด มีหอมแดง ร้อนๆเลยพี่น้อง มาเด้อครับผู้ใดมาได้หิวข้าว ใครยังไม่ได้ทานข้าวเช้า แล้วก็ใส่พริกป่นนะครับ เพิ่มสีสัน ใส่ผงนัวพี่น้อง ซอยไว้พี่น้อง ผัก ใส่ไปเลยพี่น้อง มะนาวบ่าวต้อยจะไปบีบที่โรงงานนะครับผมพี่น้อง ถ้าบีบตอนนี้มันจะ หอม มะนาวบ่าวต้อยจะไปบีบที่โรงงานนะครับผมพี่น้อง ถ้าบีบตอนนี้มันจะ ลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ด วันนี้บ่าวต้อยจะ มีฮอดเสียงธรรมชาติพร้อมพี่น้อง เสียงธรรมชาติเป็นเอามาเด้อครับผม มีฮอดเสียงธรรมชาติพร้อมพี่น้อง เสียงธรรมชาติเป็น เอามาเด้อครับผม แล้วเราก็คนเลคนเลเข้ากันนะครับ เอามาเด้อครับผม หอมกระเทียมที่หอมพริกที่เราสิประมาณนี้แหละพี่น้อง ร้อนๆเลย เฮ็ดให้ลาบเป็ดเราเพิ่น อยู่ได้บ่โดน มะนาวบ่าวต้อยจะไปบีบที่โรงงานนะครับผมพี่น้อง ถ้าบีบตอนนี้มันจะ
พริกซอย ผักชีใบเลื่อย ต้นตาหอม มะนาว อันนี้ผักแกนครับผม
ร้อนๆเลยพี่น้อง มาเด้อครับผู้ใดมาได้หิวข้าว ใครยังไม่ได้ทานข้าวเช้า มะนาวบ่าวตอยจะไปบีบที่โรงงานนะครับผมพี่น้อง ถ้าบีบตอนนี้มันจะ แล้วก็ใส่พริกป่นนะครับ เพิ่มสีสัน ซอยไว้พี่น้อง ผักใส่ไปเลยพี่น้อง แล้วเราก็โคเลโคเลเข้ากัน